ทาเปปไทด์กับเรตินเอตอนเย็นได้ไหมคะ คำตอบก็คือถ้าเป็นเปปไทด์ธรรมดาที่ไม่ใช่ copper peptide นะคะ ทาด้วยกันได้เลยค่ะ แต่เคยสงสัยไหมว่าอะไรที่ทำไมหมอต้องห้ามทาด้วยกัน เคยสงสัยไหมคำตอบก็คือมีสองอย่างนะคะ สิ่งที่จะห้ามทาด้วยกันก็ต่อเมื่อสองสิ่งนั้นนะคะ มันกลบฤทธิ์กัน มันทำให้อีกตัวสลายหรือมันสลายกันทั้งคู่ อันนี้ห้ามทาด้วยกัน เพราะว่ามีค่าเท่ากับศูนย์ไง ทาเท่ากับไม่ทา เหตุผลที่สองที่สารบางอย่างถูกห้ามทาพร้อมกันเพราะว่ามันไปทำให้ผิวอะค่ะ แสบ แดง ระคายเคือง จากภาวะที่มันเป็นกรดทั้งคู่อะค่ะ กรดมาเจอกรด โดนหน้ากรดโดนหน้าซ้ำๆหลายๆรอบ ยังไงผิวก็พังถูกปะไม่มีทางได้ผิวสวยจากการทากรดซ้ำๆในคืนเดียวกันนะคะ แต่โดยปกติแล้วนะคะ เปปไทด์ทั่วไปไม่ได้มีความเป็นกรดค่ะ บำรุงผิวดีด้วยซ้ำ อุ้มน้ำให้ผิวดีด้วยซ้ำ ดังนั้นทาในคืนที่ทาเรตินอยด์ได้เลยค่ะไม่มีปัญหา แต่จะมีเปปไทด์ยี่ห้อเดียวก็คือ copper peptide นะคะ ตัวนี้จริงๆแล้ว copper peptide กับเรตินอยด์ไม่ได้สลายกันเลยนะคะ ทั้งสองอย่างอ่ะเสริมฤทธิ์กันในการกระตุ้นคอลลาเจนได้อย่างดีมากๆ เรตินอยด์เป็นตัวออกคำสั่งให้ผิวสร้างคอลลาเจนใหม่ copper เป็นกระบวนการเป็นน้ำปรุงที่สำคัญที่จะทำให้คอลลาเจนอ่ะสร้างขึ้นมาได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น เมื่อมีทั้งสองอย่างค่ะ คอลลาเจนที่ผิวเลยจะสร้างได้ไวมากๆ แต่ปัญหาก็คือตัว copper เนี่ยค่ะจะมีความแสบๆระคายเคืองผิวนิดๆ ยิ่งไปเจอกับ retinoic acid ที่เป็นสารออกฤทธิ์ของเรตินอยด์อะค่ะ acid ตัวสุดท้ายที่แปลว่ากรดนะคะมันเลยทำให้ผิวบางคนที่ยังแบบยังอ่อนแออยู่ในช่วงที่เริ่มการทาเรตินอยด์ใหม่ๆอะพอทาสองอย่างนี้พร้อมกันน่ะมักจะบอกว่าแสบผิวนั้นคุณหมอผิวหนังก็เลยบอกว่าถ้าใครก็ตามที่ทา copper peptide กับเรตินอยด์พร้อมกันแล้วแสบค่ะก็ทาแยก เช่นคืนทาเรตินอยด์แล้วไม่ได้ทาทุกคืนอยู่แล้วใช่ไหมคืนนั้นก็ไม่ต้องทา copper อะค่ะ แต่ถ้าใครใช้เปปไทด์ปกติย้ำอีกเหมือนเดิมนะคะ เปปไทด์ปกติที่ไม่ใช่ copper ไม่ใช่สีน้ำเงิน ไม่ใช่ส่วนผสมที่เขียนว่า copper peptide อะค่ะ ทาได้เลยค่ะ หรือถ้าใครดูไม่เป็นจริงๆว่าเปปไทด์ที่เราใช้มันคือชนิดไหนนะคะ แนะนำว่าเมื่อไหร่ทาด้วยกันแล้วแสบก็แค่ไม่ทาด้วยกันแค่นั้นค่ะ เมื่อไหร่ทาด้วยกันแล้วไม่แสบทาได้เลยค่ะไม่มีปัญหาค่ะ